เขาพยายามจะบอกว่าที่เขาทำไปทั้งหมดเพราะความแค้นส่วนตัว
บ่ว่าอีก นอนมันก็ห้าทุ่ม
ผมเคยโดนขี้ยาทำร้าย
เจ้าก็อย่านอนดึกหลายแหม
นี่เหมือนกับที่ท่านรองบอกเขาก็เลย
มันบ่หลับ
สุขภาพบ่ดีแหม
ฝังใจเรื่องขี้ยาแล้วเขาก็เลยไปที่โรงพยาบาลที่เกิดขึ้น
ถ้าหลับเพราะถ้าเจ้าก็บ่หลับอยู่ มันลักหลับเอาเอง
แต่อย่าลืมนะฮะคือท่านผู้ชมดูข้อความตรงนี้ค้างไว้ก่อน
หกทุ่มมันก็ตีหนึ่งนอนกลิ้ง
มันมีการกลับไปกลับมา
ไปกลิ้งมาอยู่หั่นล่ะ
เพราะพอเขาถึงกรุงเทพปั๊บ
คันมันบ่เจ็บบ่ปวดอิหยังก็นอนเล่นเล่น
เขาบอกเขาไม่เคยรู้จัก ว่าที่นี่คือโรงพยาบาลเห็นไหมฮะแต่ประเด็นคือตอนที่เขาไปอยู่ที่ระนองเนี่ยเขาพยายามบอกว่าแรงกดดันของเขาคือเขาโดนขี้ยาทำร้าย จึงสะสมเป็นความเครียดมาก่อเหตุ และประเทศไทยมีปัญหายาเสพติดเยอะแยะ ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะมอบตัวนะฮะเขาบอกเขาไม่พอใจเลยทำไมตำรวจเนี่ยต้องมาล้อมบ้านเขาเนี่ยนะฮะแต่ผมจะไม่ทำร้ายใครอีกแล้ว
พ่อแม่ต้องพักหลายหลาย
มันมีอันนึงเนี่ยนะครับผู้ชมฮะที่เจ้าตัวเองก็บอกก่อนที่จะมอบตัวกับทางตำรวจเขาขอโทษนะฮะเหมือนตอนที่เขากลับไปที่ระนองไปเจอ
อันนี้เพิ่มว่าเรียกบ่ดีจั่งซั้นซี้กูก็เสียกำลังใจ
อ๋อมันคันเราดูแลมันดีแล้ว
คุณย่า บอกขอโทษทั้งสองครอบครัว
อันลูกลง
ก็
และตอนแรกเนี่ยพยายามจะดื้อดึงคือเขาอยากให้สองคนเมื่อกี้ได้ยินชื่อใช่ไหมอัด
หงุดหงิดเลยว่ะ
เขาเจ้าก็เป็นอยู่ก่อนแล้ว
คลิปกราบเท้าเขาลงโซเชียลมีเดีย
ก็รู้อยู่มาแต่ไหนว่าเกล็ดเลือดมันบ่ดีแม่นบ่ล่ะ
แล้วเขาก็ดันบอกคำพูดออกมาอันนึงว่าผมถูกจ่าสิบเอก กับรุ่นพี่ทำร้าย
นั่น ตะวันว่าแล้วเห็นไหม
นี่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นฮะว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้น เราเอาทีละเปลาะนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายคุณผู้ชมฮะวันนี้ถ้าเราดูปฏิบัติการที่ตำรวจรวบเขามาได้ทั้งหมด เพื่อป้องกันการสูญเสียเอาที่ระนองนะฮะอย่างที่บอกพอไปถึงที่ระนองปั๊บเนี่ยคือเขาขับรถเร็วมากถูกไหมฝ้ายไปตีจากกรุงเทพเนี่ยจากระนองนะฮะตำรวจก็เข้า